อธิบายไปพร้อมๆกันนะคะหากนักเรียนมีปากกานะคะมีดินสอกับไม้บรรทัดสามารถเอาไว้ขีดนะคะตามคุณครูได้ในหนังสือในหน้า 17 นะคะเริ่มขึ้นในการนำความร้อนของวัสดุนะคะการนำความร้อนของวัสดุเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็บอกว่าความร้อนเนี่ยมีการเคลื่อนที่หรือถ่ายโอน เตรียมไม้บรรทัดนะคะกับดินสอนะ ความร้อนมีการเคลื่อนที่หรือถ่ายโอนผ่านสิ่งต่างๆรอบตัวเราตลอดเวลาจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปบริเวณที่อุณหภูมิต่ำหรือจากบริเวณที่ร้อนกว่าไปบริเวณที่เย็นกว่านั่นจะสรุปได้ว่าความร้อนมีการเคลื่อนที่ถ่ายโอนผ่านสิ่งต่างๆนะคะจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำหรือจากบริเวณที่ร้อนไปยังบริเวณที่เย็นกว่า เราจะรู้สึกเย็นเมื่ออยู่ในน้ำนะคะ เพราะมีการถ่ายโอนความร้อนจากร่างกายค่ะไปยังน้ำเมื่ออยู่กลางแดดเราจะรู้สึกร้อนนะคะจากแสงแดดเพราะว่าความร้อนจากแสงแดดเนี่ยจะถ่ายโอนมาที่ร่างกายเราเราก็เลยรู้สึกร้อนหรือเมื่อเราเนี่ยยืนเท้าเปล่านะคะบนพื้นคอนกรีตนานๆเราก็จะรู้สึกร้อนนะคะเพราะความร้อนจากนะคะพื้นคอนกรีตถ่ายโอนมายังเท้าเรานั่นเองนะคะ ขีดให้เรียบร้อยขีดให้เรียบร้อย เรียบร้อยยัง ครูเบียร์อยู่ในหนังสือหน้าที่ 17 นะคะเริ่มเรื่องใหม่ในเรื่องของการนำความร้อนซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงในเรื่องของความแข็งความยืดหยุ่นความแข็งก็คือนำนะคะ วัตถุนะคะหรือวัสดุเนี่ยมาขูดขีดกันหากเกิดรอยแสดงว่ามีความแข็งน้อยนะคะหากไม่เกิดรอยก็แสดงว่ามีความแข็งมาก และความยืดหยุ่นนะคะเขามีเส้นเอ็น2เส้นจากวิดีโอเนี่ยนะคะเขาเนี่ยหย่อนถ่านไฟฉายลงไปและกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งความยืดหยุ่นหากยืดหยุ่นมากเนี่ยต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้มากเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะขึ้นอยู่กับ วัสดุต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาหน้าต่อมา หน้า18หน้า18นะคะต่อมาในหน้า18การถ่ายโอนความร้อนเกิดจาก นะคะ ตรงนี้ในหน้า18นะคะการถ่ายโอนความร้อนเกิดได้กับสารทั้ง3สถานะเลย ได้แก่ของแข็งไม่ว่าจะเป็นพื้นดินนะคะของเหลวเช่นน้ำนะคะหรือแก๊สเช่นอากาศการนำความร้อนเนี่ยเป็นการถ่ายโอนความร้อนด้วยวิธีหนึ่งโดยวัสดุที่นำความร้อนได้นะคะจะมีการถ่ายโอนความร้อนผ่านอนุภาคของวัสดุนั้นอย่างต่อเนื่องจากบริเวณที่มีอุณหภูมินะคะสูงกว่าไปบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า เดี๋ยวครูเบียร์ย้อนให้นะคะเดี๋ยวครูเบียร์ย้อนให้อ่ะมาดูจากรูปมันจะถ่ายโอนอย่างไรอันนี้นะคะช้อนสแตนเลสไปแช่ในน้ำร้อนอุณหภูมินะคะสูงปี๊ดเลยนะคะอุณหภูมิของน้ำร้อนเนี่ยสูงเลยแสดงว่าร้อน นะคะ อุณหภูมินะคะตรงปลายเนี่ยปลายช้อนตรงนี้นะคะแสดงว่าเย็นดูจากนะคะรูป เทอร์โมมิเตอร์ เย็น แสดงว่าเย็นนะคะการถ่ายโอนเนี่ยเขาก็จะถ่ายโอนจากน้ำร้อนสีฟ้าเนี่ยไปที่สแตนเลสนะคะก็จะทำให้ปลายช้อนเนี่ยจากเย็นนะคะกลายเป็นร้อน ทำให้ปลายช้อนเนี่ยจากเย็นกลายเป็นร้อนโดยการถ่ายโอนความร้อนถ่ายโอนจากตัวที่เป็นน้ำนะคะตรงนี้ นะคะตัวที่เป็นน้ำไปที่ช้อนสแตนเลสก็มีการถ่ายโอนไปเรื่อยๆนะคะจากอุณหภูมินะคะของปลายช้อนเนี่ย เย็นอยู่นะคะก็จะกลายเป็นร้อนขึ้นเนื่องจากความร้อนจากน้ำร้อนเนี่ยถ่ายโอนไปที่ช้อนสแตนเลสนั่นเองค่ะ ทันไหมครูเบียร์ไปหน้าถัดไปนะคะ ครูเบียร์ไปหน้าถัดไปนะ ต่อมาหน้าถัดมานะคะหน้าที่21จะเป็นการสรุปและนะคะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ เขาบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีการนำความร้อนที่แตกต่างกัน ซึ่งทดสอบโดยการให้ความร้อนกับวัสดุ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงความร้อน วัสดุที่นำความร้อนได้ดี ความร้อนจะถ่ายโอนอนุภาพของวัสดุได้ดีกว่าวัสดุที่นำความร้อนไม่ดี วัสดุแต่ละชนิดนะคะ นำความร้อนแตกต่างกัน ก็เลยต้องใช้ประโยชน์นะคะ แตกต่างกัน นำไปใช้ประโยชน์แตกต่างกัน เบียร์ขอตัวสักนะ เปิดตามเลยนะคะ การนำความร้อนของวัสดุเขาบอกว่า การที่วัสดุเนี่ยถ่ายโอนความร้อนผ่านอนุภาพของวัสดุจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าได้นั้น เป็นการนำความร้อนนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนแตกต่างกัน โดยวัสดุหลายชนิดนำความร้อนเราจะเรียกว่า ตัวนำความร้อน และวัสดุหลายชนิดนะคะ และวัสดุหลายชนิดเนี่ยนำความร้อนได้ไม่ดีนะคะ เราจะเรียกว่าฉนวนความร้อน ดังนั้นนะคะ ตัววัสดุที่นำความร้อนได้ดี เราจะเรียกว่าตัวนำความร้อน แต่วัสดุที่นำความร้อนไม่ได้ไม่ดีเนี่ย เราจะเรียกว่าฉนวนความร้อนนั่นเอง มนุษย์เนี่ยนำ สมบัติการนำความร้อนของวัสดุมาใช้ประโยชน์นะคะ เช่น การเลือกวัสดุเพื่อทำแก้วสำหรับเครื่องดื่มร้อนๆ อาจใช้เป็นพลาสติกหรือกระเบื้อง ซึ่งเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดีเนี่ย หรือฉนวนความร้อนทำให้เวลาจับแก้วไม่ร้อนมือเหมือนกระติกน้ำร้อนนะคะ หรือแก้วเยติของนักเรียนนะคะ การทำอาหารให้สุกควรใช้ภาชนะที่นำความร้อนได้ดี เช่น โลหะมาตั้งบนเตา ความร้อนจากเชื้อเพลิงในเตา ก็จะถ่ายโอนมาที่ภาชนะ และถ่ายโอนไปที่อาหารนะคะ ทำให้อาหารเนี่ย สุกเร็วนั่นเอง หน้าต่อมาหน้าที่ 23 แล้ว นอกจากนี้นะคะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เครื่องพิมพ์3มิติ ซึ่งเป็นเครื่องมือใช้สร้างชิ้นงานให้เป็น3มิติได้อย่างรวดเร็ว ก็อาศัยการนำความร้อนของวัสดุ โดยหัวฉีดของเครื่องพิมพ์ทำจากโลหะบางชนิด ซึ่งนำความร้อนได้ดี เมื่อได้รับความร้อน หัวฉีดจะส่งผ่านความร้อนไปที่วัสดุสำหรับพิมพ์ ซึ่งเป็นของแข็งทำให้ของแข็งนั้นกลายเป็นของเหลว เมื่อหัวฉีดเคลื่อนที่ไปบนตำแหน่งที่ต้องการ ก็จะฉีดของเหลวนั้นออกมา และเมื่อฉีดของเหลวเพิ่มขึ้นทีละชั้นชิ้นงานก็จะค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆโดยของเหลวชั้นล่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นของแข็งเมื่อฉีดของเหลวได้ครบตามรูปทรงก็จะเป็น รูปทรงสามมิติในที่ต้องการนั่นเองนะคะส่วนมากหัวฉีดตรงนี้นะคะเขาก็จะใช้ความร้อนนะคะในการอาจจะเป็นพลังงานจากไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในแบบฝึกหัดของเราบ้าง แบบฝึกหัดของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่ 15ในการถ่ายโอนความร้อน เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่15ค่ะ การถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะซึ่งการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จากสิ่งต่างๆรอบตัวเราที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันความร้อนจะถ่ายโอนบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าการนำความร้อนก็คือการนำความร้อนคือการ ที่ความร้อนถ่ายโอนอนุภาพของวัสดุจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะเพราะเหตุใดเราจึงรู้สึกร้อนเมื่อเท้าเนี่ยเดินเท้าเปล่ากลางแดดเพราะว่า มีการถ่ายโอนความร้อนจากพื้นนะคะมาสู่เท้าของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนทำ3ข้อนี้ให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของครูเบียร์แล้วนะคะ ให้นักเรียนรีบแคปหน้าจอไว้ได้เลย แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยค่ะ ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์กับวิทยาศาสตร์แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ นะคะคาบหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ